มหากาพย์ Bitkub ยังไม่จบ หลังจากที่ทาง Bitkub ค่ะเขาเพิ่งโดน เอส ซี บี ล้มดิวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันนี้ค่ะ Bitkub ก็เจอกับเรื่องวุ่นๆไม่เลิก ในขณะที่ Binance เองก็กำลังจะก้าวเข้ามาในตลาดบ้านเราค่ะ ล่าสุดค่ะทางสำนักงานกลตนะคะได้ประกาศลงโทษทางแพ่งกับผู้บริหารของ Bitkub กรณี Insider Trading ค่ะ โดยผู้ที่กลตกล่าวโทษนะคะ ก็คือนายสำเร็จวัจนเสถียรประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายเทคโนโลยี บริษัท Bitkub Blockchain Technology จำกัดหรือว่า บี บี ที นะคะ กรณีใช้ข้อมูลภายในจากดีลยักษ์แห่งปี ระหว่าง Bitkub กับกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ เข้าซื้อเหรียญคับ หรือที่เราเรียกกันว่า Insider โดยมีบทลงโทษปรับเป็นจำนวนเงิน แปดล้านห้าแสนสามหมื่นสามร้อยแปดสิบสาม บาท และห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นเวลา สิบสอง เดือนค่ะ งานนี้ค่ะคุณสำเร็จก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงนะคะว่าเขาได้ซื้อเหรียญคับระหว่างวันที่ สี่ กันยาจนถึง สอง พฤศจิกายน ซึ่งเป็นเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง บาทค่ะ พร้อมทั้งยืนยันว่าไม่เคยรับรู้ดีลระหว่าง Bitkub กับ เอส ซี บี เพราะว่านั่งเป็นผู้บริหารของ บี บี ที ไม่ใช่ส่วนที่เป็น Exchange ค่ะโดยตั้งใจซื้อเพื่อเก็บลงทุนในระยะยาว และใช้ชำระเป็นค่าธรรมเนียมในการเทรดเท่านั้นค่ะ อีกทั้งยังไม่เคยเทขายเหรียญคับ เพื่อทำกำไรแม้ว่าราคาจะขึ้นไปสูงแล้วอีกด้วยค่ะ ในเวลาเดียวกันค่ะ ทาง บี บี ที หรือว่า Bitkub Blockchain Technology นะคะ เขาก็ได้ประกาศผ่านหน้าเพจ Facebook ค่ะว่านายสำเร็จค่ะ จะยังคงดำรงตำแหน่ง ซี ที โอ ต่อไป จนกว่าจะมีความชัดเจนตามกระบวนการทางกฎหมายที่นายสำเร็จตั้งใจจะต่อสู้คดีในครั้งนี้ค่ะ แต่เรื่องราวก็ไม่จบง่ายๆค่ะ เพราะว่าวันรุ่งขึ้นนะคะ ทางสำนักงานกลตค่ะ ก็ได้ออกประกาศชี้แจงรายละเอียดของมาตรการการลงโทษทางแพ่งทันทีเลยค่ะ โดยมีประเด็นที่เป็นไฮไลท์ก็คือการเข้าซื้อหุ้นหรือเหรียญที่เชื่อว่าเป็นการใช้ข้อมูลภายใน จะถือว่าเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายเกิดขึ้นแล้วค่ะ แม้ว่าจะยังไม่ได้ขายออกไปเพื่อทำกำไรนะคะ ส่วนประเด็นที่นายสำเร็จระบุว่าไม่เคยรู้เรื่องดีลนี้มาก่อน กลตก็คงไม่ได้รับฟังข้อแก้ตัวตรงนี้ค่ะ จริงๆแล้วค่ะเรื่องนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหลังจาก เอส ซี บี ล้มดีลได้ไม่นานค่ะ ผู้บริหารก็มาโดนโทษทางแพ่งจากกลตอีก ทุกคนคิดว่าอย่างไรกันบ้างคะ คุณสำเร็จไม่เคยขายเหรียญจะถือว่าผิดหรือเปล่า กลตเขาจงใจล็อกเป้า Bitkub หรือเปล่า แล้วอนาคตเหรียญคับค่ะ จะเป็นอย่างไรมาคอมเมนต์กันนะคะ